สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องของผมนะ วันนี้ผมม่อนสุภกรในช่องม่อนคลาสสิกก็จะนำวัตถุมงคลนะครับ วัตถุมงคลที่เป็นพระปิดตานะครับ เป็นพระปิดตาที่เชื่อได้ว่าตอนนี้เป็นพระปิดตาที่กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ เป็นอย่างมาก เอาว่ายังไง <laughs> เดี๋ยว นะครับ เอาให้ล้นจอนะครับ วันนี้มีโอกาสไปเหมามาทั้งแผงไอ้ทั้งตลับเลยนะครับ วันนี้มีโอกาสไปเหมามานะครับ นี่คือพระปิดตาจัมโบ้ปลดหนี้รุ่นแรกนะครับ พระปิดตาจัมโบ้ปลดหนี้รุ่นแรกของหลวงปู่หาสุภโร แห่งวัดป่าสักวัน อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นพระปิดตาจัมโบ้ปลดหนี้รุ่นแรกและรุ่นสุดท้ายนะครับที่มีการอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ วัตถุมงคลรุ่นนี้ได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกจากอ่า อ่ามีมีมีพระเกจิคณาจารย์ที่ร่วมปลุกเสกคือหนึ่ง พระอาจารย์ต้อมแห่งวัดท่าสะแบก นะครับ ที่กำลังเป็นพระที่มีชื่อเสียงเป็นพระนักพัฒนาแห่งภาคอีสานถือได้ว่าเป็น อ่าเป็น ถือได้ว่าศูนย์รวมศรัทธา ของพุทธศาสนิกชนตอนนี้กล่าวได้เลยว่าทั่วประเทศจริงๆ พระอาจารย์ต้อมท่านปลุกเสกพระรุ่นนี้ และพระอาจารย์สุริยันโคสะปัญโย ก็ร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับพี่ๆนะครับก็ร่วมปลุกเสกวัตถุมงคลรุ่นนี้เช่นเดียวกัน และสุดท้ายก็ได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกจากหลวงปู่หาสุภโรแห่งวัดป่าสักวันนะครับ และถือได้ว่าเป็นวัตถุมงคล รุ่นสุดท้ายที่หลวงปู่หานั้นท่านได้อธิษฐานจิตปลุกเสก ก่อนจะถึงการมรณภาพนะครับ และวันนี้นะครับและวันนี้ผมถือได้ว่าได้มีโอกาสจะนำพระรุ่นนี้มาเล่าในคลิปให้พี่ๆได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่า ก่อนหน้านี้ก็นำมาเปิดแบ่งปันแล้วก็มีผู้เช่าบูชาไปหมดเลยนะครับก็มีผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านนะครับนำไปเช่าบูชา หมดเลยนะครับ <laughs> เราถือได้ว่าเป็นบารมีของหลวงปู่หาสุภโรและเป็น โอกาสและวาสนาของผู้ที่จะได้เช่าบูชาวัตถุมงคลนะครับที่มีรูปลักษณ์ที่สวยงามนะครับมีรูปแบบที่สวยงามน่าเช่าพกพาอาราธนาติดตัวนะครับแล้วก็เป็นพระปิดตาจัมโบ้ปลดหนี้รุ่นแรกและรุ่นสุดท้ายของหลวงปู่หาสุภโร สร้างได้สวยงามมากสร้างล้อพิมพ์พระปิดตาจัมโบ้ของหลวงปู่โตะวัดประดู่ชิมพีนะครับขออนุญาตเอ่ย กล่าวว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าผมเชื่อได้ว่าสร้างล้อพิมพ์หลวงปู่โตะแน่นอนนะครับ เพราะว่าลักษณะคล้ายๆกันนะครับเดี๋ยววันนี้จะให้ดูทีละองค์ทีละเนื้อนะครับ พิธีปลุกเสกนั้นเข้มขลังจริงๆนะครับผมอยากจะ อยากให้พี่ๆได้ศึกษาพระรุ่นนี้นะครับ เพราะว่า เป็นพระที่ มีความสวยงามทั้งทั้งพุทธศิลป์นะครับแล้วก็พระเกจิคณาจารย์ที่อธิษฐานจิตปลุกเสกก็ไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดา องค์นี้เป็นตะกรุดทองคำเดี๋ยวจะให้ชมนะครับเดี๋ยวเราก็ชมกันเดี๋ยวขออนุญาตก่อน ขออนุญาตก่อนนะครับช่องทางการติดต่อก็ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปดเป็นเบอร์โทรของผมนะครับพี่ๆเป็นเบอร์โทรของผม องค์นี้นำฤกษ์เบอร์เก้านะครับนำฤกษ์หมายเลขเก้านะครับเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวให้ดูองค์นี้ก่อน นะฮะเดี๋ยวจะให้ไล่ดูทีละองค์เนื้อหามวลสารนั้นเป็นผงพุทธคุณที่เป็นมงคลนะครับนะแล้วเรามาเริ่มที่องค์นี้ก่อนนะครับองค์ที่เลี่ยมมาแล้วนะครับนะเลี่ยมมาแล้วพร้อมห้อยเลยนะครับพี่ๆนะครับ นะนี่คือเนื้อสบู่เลือดหมายเลขห้าเก้าหลังเต่านะครับ เนื้อสบู่เลือด หมายเลขห้าเก้าหลังเต่า หลังเต่ามีเหรียญเต่าด้วยนะครับเต่านี้ก็โชคลาภโภคทรัพย์นะครับเป็นเต่าที่เป็นโชคลาภโภคทรัพย์นะ เนื้อสบู่เลือดนะครับสบู่เลือดก็เป็นว่านโบราณนะครับเป็นว่านโบราณ นี่ฮะเห็นไหมฮะอาจจะส่องไม่ค่อยชัดเพราะว่าอยู่ในเลี่ยมกันน้ำนะครับก็จะเขียนว่าหลวงปู่หาสุภโร แล้วก็จะมียันถ้าความหมายของยันเนี่ยถ้าถ้าไม่ติดแผ่นเต่าเนี่ยก็จะเป็นยันของท่านนะครับ ก็จะเป็นยันของท่าน นะครับ ด้านท้ายนี้ก็จะเขียนว่าวัดป่าสักวันนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตะกรุดเงินทองนะครับ ความหมายก็คือทำอะไรก็จะมีเงินมีทองเป็นเงินเป็นทองด้านหลังเหรียญเต่าด้วยนะครับก็ถือได้ว่าเป็นโชคลาภโภคทรัพย์นะครับพี่ๆโชคลาภโภคทรัพย์นะ มีเริ่มจากองค์นี้ด้วยนะครับเป็นเนื้อน้ำตาลว่านร้อยแปดปัดทองนะครับฝังพลอยเสกเลขสามสามนะครับองค์นี้นะครับนะฮะ องค์นี้นะครับ เนื้อน้ำตาลว่านร้อยแปดปัดทองนะครับฝังพลอยเสกเลขสามสามนะครับเห็นไหมครับ สุภโรนะครับนี่คือมือของพระนะครับถือได้ว่าสวยงามมากปิดตาโชคลาภโภคทรัพย์ โชคลาภโภคทรัพย์ หากสนใจก็อย่าลืมทักกันเข้ามานะครับหมายเลขสามสามนะครับสามสิบสามนะครับ เป็นเลขคู่ถือได้ว่าก็สวยงามนะครับเลขคู่นะครับสามสาม นะฮะ และองค์นี้ก็หมายเลขสามสิบสามเช่นเดียวกันนะครับเป็นเนื้ออ่าเกสรนะครับ เนื้อเกสรโรยตะไบนะครับอ่านะครับ ฝังเพชรหน้าทั่งนะครับเพชรหน้าทั่งนี้ก็จะเป็นคล้ายๆแบบคนคล้ายๆสิหลงบอกอีสาน <laughs> นะครับพี่เพชรหน้าทั่งเนี่ยถือได้ว่าเป็นวัตถุอาถรรพ์นะครับมีฤทธิ์อยู่ในตัวนะครับก็จะมีประกายแวววาวนะครับก็จะเรียกเลยเรียกว่าเพชรหน้าทั่งนะครับ ปานอีสานจะว่าเพชรหน้าทั่งนะนะครับไปหาอยู่ป่านะครับ สิไปเอามาก็ต้องมีฤกษ์มียามเด้นะครับมีการพรีมวลสารก่อนก่อนสิ่งใดมาเป็นก้อนแล้วก็มาทุบนะครับเพื่อที่จะฝังในวัตถุมงคลนะครับนะฝังในวัตถุมงคลนะครับ อันนี้จะเป็นฉายาของท่านนะสุภโรนะครับ นะ นี่ฮะปิดตานะครับดูครับพระปิดตาหมายเลขสามสามครับเนี่ยด้านหลังจะเป็นยันท่านเห็นไหมครับพี่ๆอ่าด้านหลังจะเป็นยันของท่านครับ เนี่ยยันของท่านนะครับ สามสามครับ เลขเดียวกันกับพระองค์เมื่อสักครู่นี้เลยนะครับหมายเลขสามสามนะครับ นะครับ อ่าแล้วก็ไล่ไปดูอีกหนึ่งองค์นะครับองค์นี้จะออกสีน้ำตาลหน่อยนะครับ ผงเทา อ่าผงอ่า ส่วนองค์นี้เป็น เนื้ออ่าผงธูปฝังพลอยนะครับผงธูปฝังพลอย นะครับ สวยงามมากนะครับอันนี้เป็นเนื้อผงธูปฝังพลอย ดูครับ ก็จะมีประกาย แวววาวนะครับ หมายเลขหนึ่งหนึ่งนะครับอ่าเหมาะเหลือเกินครับใครเกิดวันที่สิบเอ็ดนะครับ ใครเกิดวันที่สิบเอ็ดนะครับห้อยเลขนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเลขประจำวันเกิดนะครับถือได้ว่าเป็นมงคลกับตัวเองนะครับมงคลกับตัวเอง นะเห็นไหมครับ พระปิดตาเนี่ยนะครับความหมายในตัวก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าโภคทรัพย์นะครับพี่ๆนะครับดูกันอย่างเร็วๆเลยนะครับ ไม่ใช่ พระที่ดูไม่ยากนะครับดูไม่ยากนะครับดูง่ายมากเนื้อหามวลสาร สวยงามนะครับอันนี้ตะกรุดเงินนะครับเลขห้าห้านะครับเอ้วันนี้เจอแต่เลขคู่ทั้งนั้นเลยนะครับ <laughs> นะครับ สามสามหนึ่งหนึ่งห้าห้านะครับและแถมด้วยห้าเก้าอันนี้เป็นตะกรุดเงินนะครับพี่ๆเนื้อดำตะกรุดเงินนะครับ สวยงามจริงๆนะครับดูครับ วันนี้มีโอกาสได้มาชุดใหญ่เลยนะครับเลขสวยทุกองค์นะครับวันนี้จัดเต็มกันไปเลยนะครับถือได้ว่าเป็นพระที่โภคทรัพย์นะครับ เห็นไหมครับ เลขห้าห้านะครับ ก็จะเป็นยันของท่านเหมือนเหมือนกันนะครับนะฮะ เนื้อดำใบลานน้ำมันโบราณเลขห้าห้านะครับโอ้โหสวยงามจริงๆนะครับ สวยจริงๆครับองค์นี้นะครับ และนะครับ ด้านล่างสององค์นี้เอาอีกแล้วครับพี่ๆนะครับเป็นเลขคู่อีกแล้วครับหกหกนะครับ <laughs> คัดแต่เลขสวยมาให้พี่ๆได้รับชมเลยนะครับองค์นี้รับประกันแท้เก๊คืนเงินเป็นตะกรุดทองคำ รับประกันแท้เก๊คืนเงินเต็มจำนวนเป็นตะกรุดทองคำนะครับ ตะกรุดทองคำหมายเลข หกหกนะครับ หมายเลขหกหก หากใครเชื่อศาสตร์ของตัวเลขนะครับเลขหกเลขหกหกมันจะพ้องกับคำว่าฮกใครเป็นคนจีนนะครับน่าจะรู้กับผมเนาะ ฮกแปลว่าร่ำรวยนะครับอยู่ในในเทพฮกลุกซิ่วนะครับหกหกหรือเลขหกมันจะไปพ้องเสียงกัน หากคนที่เชื่อก็จะมีความชอบนะครับมันเป็นความสบายใจของแต่ละบุคคลนะครับ ที่จะให้พกพาอาราธนาติดตัวนะครับ หมายเลขหกหกนะครับ ดูครับดูเนื้อหามวลสารนะครับ ตะกรุดทองคำหมายเลขหกหกนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ นะฮะ หากใครสนใจอยากจะชมภาพเพิ่มเติมเนี่ยก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อก็ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด นะครับ อันนี้เป็นเลขห้าแปดรับประกันแท้เก๊คืนเงินเหมือนกันเป็นตะกรุดทองคำนะครับ ใครชอบเลขห้าแปดนะครับเป็นเลขที่สวยนะครับ ห้าก็คือขันธ์ห้าคือศีลห้าใช่ไหมครับแปดก็คือมรรคมีองค์แปดนะครับเป็นหัวใจพระพุทธศาสนานะครับหากใครจะโยงเลขมาคู่กันสามารถโยงได้หมดนะครับโยงแล้วสบายใจนะครับนะฮะ ห้าแปดก็เป็นเลขที่มงคลนะครับ ดูครับนี่ฮะเป็นตะกรุดทองคำนะครับรับประกันแท้เก๊คืนเงินว่าเป็นตะกรุดทองคำ หมายเลขห้าแปด ครับพี่ นี่ฮะ และสุดท้ายนะครับสุดท้ายวันนี้นะครับ ถือได้ว่าเกือบที่สุดแล้วนะครับนะฮะ องค์นี้เป็นเนื้อนำเลิกนะครับ เป็นเนื้อนำเลิกนะครับ ตะกรุดสามกษัตริย์นะครับ นะฮะตะกรุดสามกษัตริย์นะครับเงิน ทองแล้วก็ทองแดง นะครับ ด้านหลังนะครับฝังพระปิดตาด้วยนะครับนำเลิกนะครับ โอ้ยยังกระทองคำเลยนะครับ <laughs> เลขเก้าครับใครชอบเลขเก้านี่ครับชัดเจนนะครับนำเลิกเลขเก้านะครับ นำเลิกเลขเก้าครับดูง่ายๆเลยไม่ต้องส่องเยอะ ดูครับ องค์นี้นำเลิกเลขเก้านะครับไม่ธรรมดานะครับนะฮะ นี่ฮะ สำหรับพระปิดสำหรับพระปิดตาของ หลวงปู่หาสุภโลนะครับองค์นี้หมายเลขเก้าและเป็นเนื้อนำเลิกนะครับดูอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ฝังพระปิดตานะครับหากชอบพระองค์นี้ก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ ถือได้ว่าเป็นพระที่โภคทรัพย์นะครับพระปิดตานะครับใครได้ครอบครองนะครับเหมือนดังเช่นของหลวงปู่โตนะครับขออนุญาตเอ่ยนามท่านนะครับนะครับใครบูชาก็เจริญรุ่งเรืองดังเช่นหลวงปู่หาก็เช่นเดียวกันและเนื่องจากพระชุดนี้เป็นพระชุดสุดท้ายของหลวงปู่หาด้วยก็น่าสะสมและได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกจากพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง และพระอาจารย์สุริยันโคสะปัญโยผมเชื่อได้ว่ามีพุทธคุณที่เข้มขลังและผมย้ำทุกคลิปนะครับว่าผมย้ำทุกคลิปว่าหลวงปู่หาสุภโรนั้นท่านเนี่ยมี อภิญญาญาณนะครับท่านมีญาณวิเศษสามารถนั่งวิปัสสนากรรมฐานแต่ก็สามารถรับรู้ได้ว่า สามารถส่องรู้ส่องเห็นโลกธาตุ เห็นหมดเลยเห็นแม้กระทั่งไดโนเสาร์ภูเวียงโกซอรัสซิลินทอนเน่ที่ตายไปแล้วกว่าหกสิบห้าล้านปี ว่าอยู่จุดไหน มีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับรู้ได้อย่างไรว่ามีเป็นตัวคอยาวนะครับทั้งที่ในณขณะนั้นก็ยังไม่มีการขุดค้นพบที่ภูกุ้มข้าวภูกุ้มข้าวเนี่ยคือภูเขาที่เตี้ยที่วัดป่าสักวันตั้งอยู่นะครับนะท่านรู้ได้อย่างไรเพราะฉะนั้นพระที่มีอภิญญาญาณและได้ปลุกเสกพระวัตถุมงคลเนี่ยผมเชื่อได้ว่า มีพุทธคุณที่เข้มขลังนะครับพี่ๆมีพุทธคุณที่เข้มขลัง สำหรับวัตถุมงคลของท่านที่ผมนำมาให้พี่ๆเนี่ยได้รับชมกันก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นพระปิดอ่าเป็นขุนแผนนะครับ เป็นขุนแผนพรายแม่ศรีนวลนะครับก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ท่านหนึ่งที่เหมาไปหมดเลยนะครับ ท่านก็มีความศรัทธานะครับฟังคลิปผมผมก็ถือได้ว่าก็ดีใจที่ได้เผยแพร่ บารมีหลวงปู่หาแล้วก็บารมีของแม่ศรีนวล ในในคลิปนั้นด้วยนะครับเหมาไปหมดเลยก็ขอให้ท่านโชคลาภร่ำรวยรุ่งเรืองนะครับนะท่านบอกว่าท่านถูกหวยกับหลวงปู่หาก็เลยอยากจะเช่าพระพรายแม่ศรีนวลไปครับ ผมก็ต้องเขาบอกว่ามีอีกไหมนะครับผมบอกว่าหมดแล้วนะครับ <laughs> เพราะว่าอะไรครับเพราะเหลือองค์เดียวห้อยติดคออยู่นะครับเนี่ยฮะนี่เหลือองค์นี้แหละครับ <laughs> จะบอกว่าโอ้ยเหลืออยู่องค์นี้เนี่ยก็ยังไงนะครับอ่าองค์นี้คือผสมผงพายกุมารหลวงปู่ทิมนะครับที่ผมห้อยติดตัวอยู่ครับ ก็เหลือองค์นี้นะครับผมเชื่อว่าบารมีแม่ศรีนวลนั้นจะต้องได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันเนื่องจากเป็นผงพรายที่ชัดเจน และมีอ่า พูดง่ายๆว่ามีประสบการณ์สำหรับผู้ที่ได้ใช้นะครับ ถึงนำถึงมาเช่าบูชาจากผมเนี่ยนะครับหมดเลยนะครับ แต่ผมก็จะพยายามเดินสนามเจอเรื่อยๆถ้าเจอก็จะเช่ามานะครับแล้วก็จะนำมาเปิดแบ่งปันนะครับอ่าผมก็อันนี้ก็เก็บไว้ห้อยนะ ผมผมก็มีความศรัทธากับองค์พ่อจตุคามนะครับผมก็เห็นพี่นัทแฟนมาแท้เขาบอกข้างหน้ามีแม่ ข้างหลังก็ต้องมีพ่อนะในสร้อยเดียวกันใช่ไหมครับ มีทั้งพ่อทั้งแม่นะอยู่สร้อยเดียวกันใช่ไหมครับก็ถือว่า ตัวแทนของความกตัญญูใช่ไหมครับมีแม่แล้วก็มีพ่ออยู่ในสร้อยเดียวกันครับ อันนี้ผมดูรายการของพี่นัทแฟนพันธุ์แท้จตุคามนะครับท่านบอกว่าห้อยแบบนี้ก็ดีเหมือนกันท่านว่าอย่างนั้นนะครับมีทั้งพ่อทั้งแม่ ก็ แล้วแต่พี่ๆจะ ออกแบบในการห้อยวัตถุมงคลนะครับ และอันนี้เดี๋ยวจะให้พี่นะชมอีกนะครับเป็นเหรียญเศรษฐีเก้าสิบหกนะครับ เหรียญเศรษฐีเก้าสิบหกนะฮะเหรียญนี้เลขตองนะครับ นี่ฮะเหรียญนี้เลขตองนะครับ สองสองสองนะครับสองสองสองใครชอบนะครับทักกันเข้ามานะครับเปิดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับเนื่องจากโอ้กว่าจะเช่ามาได้นะครับ สุดยอดจริงๆเลยนะครับ <laughs> เจ้าของเก่าเขาหวงหวงนะครับ ยังไม่กล้าแกะซองเลยนะครับผมนะครับก็ถือได้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะสัมผัสอากาศนะครับ ดูครับนี่ครับ หมายเลขสองสองสองนะครับ สองสองสองครับดูครับ เหมือนมากนะฮะบารมีเก้าหกนะครับเก้าสิบหก เก้าสิบหก โอเคครับ โอเคครับพี่ๆวันนี้เราพบกันเท่านี้นะครับหากชอบทักกันเข้ามานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องของผมด้วยม่อนคลาสสิก นะครับสวัสดีครับ